สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลโยนะครับ จะมารีวิว รถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับเบนซิน คันนี้นะครับ สภาพสวยงามน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเซลโยจะพาไปชมกันนะครับ ว่ารถมีอะไรดีๆ น่าใช้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมรถกันนะครับผม รบกวนคุณลูกค้านะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ สวยมากเลยนะครับ จะได้เป็นสเกิร์ตหน้านะครับผม อ่ากระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะไฟตัดหมอกสวยงามเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ไล่มาเลยนะครับ สีเทาเลี่ยมแพบเลยนะครับ ผมคันนี้ แม็กอลลอยนะครับ จากศูนย์นะครับ บันไดข้างนะครับ สติ๊กเกอร์ ที อาร์ ดี นะครับ สวยๆเลยปั๊บเราไปที่นี่เลย อ่า เป็นกระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผม สวยงามมากนะครับ มือจับโครเมียม นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีสเกิร์ตหลังนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดเจ็ด วี นะครับ เบนซินนะครับผม ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สวยมาก น่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่ สภาพสวยงามมากเลยนะครับ ตะเข็บข้างนะครับ ไม่มีรอยถอดไม่มีอะไรเลยนะครับน็อต สวยงามมากนะครับ ผมกระดุมด้านหลังนะครับ ปฏิบัติออโต้เราจัดให้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผมน่าใช้แค่ไหนป๊าดก็ง่ายนะครับ โทนเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับ ด้านในสีดำนะครับ สวยเลี่ยมแพบเลยนะครับผม ด้านหน้าคนขับนะครับ ก็จะเป็นสไตล์เดิมๆเลยนะครับ คอนโซลมือจับสีดำนะครับ เบาะไฟฟ้า นี่ปฏิพัทธ์ออโต้เรานำเสนอคันนี้เลยนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดเจ็ด วี นะครับ ตัวเบนซินนะครับผม ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เราขายกันอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ